เรามาทำการหมักหมูกันครับ ชูรสรสดีครับผม แล้วก็ น้ำมันหอยครับ พริกป่นครับเราไม่ต้องทำน้ำจิ้มครับให้มันเผ็ดไปเลยครับ แล้วก็ ข้าวคั่ว นี่ครับแล้วก็ขยำ ให้เข้ากัน ให้เข้าเนื้อทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงแล้วกันครับเพราะว่าเรามีเวลาจำกัด นี่ครับตอนนี้เราก็ได้หมักหมูไว้สักพักหนึ่ง ทั้งพริกทั้งข้าวคั่วทั้งอยู่ในนี้เลยครับ ไปก่อไฟทำกับข้าวกันครับผม อุปกรณ์ อบปี๊บผมนะครับเมนูวันนี้ก็คือ สามชั้นอบปี๊บผมก็จะก่อไฟไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้น้ำใส่เข้าไปข้างใน ใช้หมู2ชิ้น เกี่ยวไว้แบบนี้นะครับ หมูก็จะเกี่ยวอยู่แบบนี้ครับ แล้วก็ ปี๊บเราก็จะครอบเข้าไป เราก็มาดูอยู่เรื่อยๆครับสัก20 นาที30 นาทีมาดูครั้งหนึ่งครับว่า มันจะสุกไหมถ้าไม่สุกก็เติมถ่านได้เรื่อยครับผม ยุงเริ่มเยอะนะครับเดี๋ยวสักพักเราก็จะใช้ ยากันยุงนะครับ ใส่ให้หมดแล้วครับ ตอนนี้ไฟเริ่มจะติดนะครับ ต้องเอานี้ใส่น้ำด้วยครับ อันนี้ก็ใส่น้ำเช่นกันครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะห้อยแขวนไว้ความจริงใส่4อันก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งโน้นนะครับ ให้ไฟตุกให้ไฟติดดีๆไปเรื่อยๆแล้วก็ เอาปี๊บครอบได้เลยครับ สุกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผม นี่เลยครับผมตัวนี้ ได้ยินเสียงน้ำเดือดในปี๊บผุดๆๆๆแล้วครับ ร้อนเลยครับผมเป็นเตาอบ อย่างดีเลยครับ ถ่านก็กำลัง ทำงานทำหน้าที่ เริ่มหิวแล้วครับผม ตอนนี้ก็ เดือดปุดๆๆๆเลยครับ โอ้สีสันน่ากินครับ นี่คือหมูสามชั้น หมักไว้อย่างดีครับผม น่ากินมากครับผมตอนนี้ ครอบไว้สักแป๊บหนึ่งครับ นี่เลยครับผม สุกแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปหั่นกินครับเดี๋ยวจะเมื่อนไปกว่านี้ครับ โอ้โห น่ากินสุดๆครับผม ตอนนี้ หมูสามชั้นผม ได้ที่แล้วครับ ก่อนจะหั่นก็เดี๋ยวผมจะดับไฟ อร่อยแล้วครับผม นี่ครับนี่คือ หมู สามชั้นอบปี๊บอร่อยมากครับ